แม่บ้านอาหาร Plant Based สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูขนมคลีนๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกของเราก็จะเป็นกล้วยหอมสุกสัก3ลูกนะคะ สามารถใช้กล้วยน้ำว้าได้เช่นกันค่ะ เราก็จะนำมาบดให้ละเอียด จากนั้นนะคะก็จะไปเตรียมข้าวโอ๊ต เราใช้ข้าวโอ๊ตแบบเกล็ดค่ะ ปริมาณกะเอาได้เลยนะคะเพื่อนเราใส่ลงไปในชาม แล้วก็ตามด้วยกล้วยหอมบดค่ะ จากนั้นก็จะใส่นมพืชอีกเล็กน้อยนะคะ แล้วคนให้เข้ากัน สูตรนี้ทำในหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้ เตาอบก็ได้ หรือว่าเอาไปย่างในกระทะก็ได้เช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะตั้งกระทะเลยค่ะ ทาน้ำมันสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะใช้พิมพ์คุกกี้นะคะ ในการทำขึ้นรูปเนาะ หรือว่าจะไม่ใส่พิมพ์ก็ได้ ไม่ใช้พิมพ์ก็ได้นะ สามารถวางๆลงไปได้เลยค่ะ ความหนาแล้วแต่เราเลยค่ะเพื่อนๆ ย่างให้สุกนะคะ ทั้งสองด้านค่ะ ในส่วนของหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ก็อบสักประมาณ 180 องศา 5 นาที แล้วก็ออกมากลับด้าน หรือว่าใครอยากให้มันสีเข้มก็เพิ่มเวลาได้ตามชอบเลย ต่อไปนะคะก็ไปเตรียมอโวคาโดค่ะ เราทำไม่เยอะนะคะเพื่อนๆ แค่ครึ่งลูกนะคะ แล้วก็ลูกค่อนข้างใหญ่ด้วยเนาะ ตรงไหนที่มันดำๆ ส่วนที่มันเสียนะคะ ก็ตักทิ้งได้เลยนะ เราจะปรุงรสนิดหน่อยนะคะ ก็จะมีเกลือ น้ำมะนาวนะคะ แล้วก็พริกไทยดำป่นสักเล็กน้อย แล้วก็บดทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ เพื่อนๆจะชิมรสชาติดูก่อนก็ได้นะ อยากจะใส่อะไรเพิ่มก็ตามชอบเลย จากนั้นไปเตรียมมะเขือเทศหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แล้วก็จะมีต้นหอมอีกเล็กน้อย ใครจะใส่เป็นผักชีก็ได้เช่นกันค่ะ เราก็จะนำทั้งมะเขือเทศแล้วก็ต้นหอมใส่ลงไปในอโวคาโดที่เราบดเตรียมไว้ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาอโวคาโดบดเนี่ยค่ะ ไปทาบนขนมที่เราอบหรือว่าย่างค่ะ ปริมาณก็ใส่ได้เต็มที่ตามชอบเลยนะคะ ตกแต่งด้วยมะเขือเทศแล้วก็โรยต้นหอมซอยนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นอีกหนึ่งขนมที่ค่อนข้างอร่อยอิ่มนะคะ อยู่ท้องนะ ทำทานตอนมื้อเช้าก็ได้ค่ะ เราแค่เตรียมข้าวโอ๊ตกับกล้วยนะคะ อบไว้ใส่ตู้เย็นไว้ ตอนเช้าก็เอามาอุ่นนิดหน่อย จากนั้นก็ไปเตรียมอโวคาโดแล้วก็เอามาทานะคะ เราไปทำดูค่ะ